สวัสดีค่ะหัวหน้าชื่อนะคะเกมซากุระ sakuraschoolsimulator ค่ะโอ้โหซึ่งวันนี้โดนัทจะมาทำผีโครงกระดูก vs กับนักมวยนั่นเองค่ะจากนั้นไปดูกันเลย ซึ่งผีโครงกระดูกก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผีอะไรนะคะ ผีท่อระบายน้ำนะคะคน ใช่ผีท่อระบายน้ำ vs กับนักมวย จะเป็นยังไงอ่ะคน ซึ่งมันจะเป็นตอนเช้า ใช่ มันจะเป็นตอนเช้า ตอนเช้า ตอนเช้า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรก็คือเสียงพัดลมนะทุกคน งั้น เฮ้ย เดี๋ยวก็เหนื่อยจะแพ็คก็แบบ เดี๋ยวก็แบบหมด ใช้รถ แต่มันต้องมาหาอีกอ่ะคน อย่างเงี้ย เอาเจ้าคันนี้ งั้น ขึ้นได้หลายคน รถตู้คันนี้อ่ะ เราไม่ได้วิ่งนะ แต่เราใช้เจ็ตแพ็คดีกว่าเพื่อความเร็ว แต่ถ้าเราใช้รถก็คือแบบว่า อันนี้ ตุยกับพอดี ใช่ตุยกับพอดี มันนี่ค่ะคุณ ไม่ใช่มันนี่ค่ะคุณ คน เราทำไงต่อดี <gasps> เสียงเราเพี้ยนอ่ะคุณเสียงเราเปลี่ยนไปอ่ะ รถเรา เดี๋ยวถอยให้ค่ะ โอ้ ไปก่อนนะคะ ไปสนามมวยค่ะ ไปที่โรงเรียน เพราะว่าเราต้องชวนพรรคพวกของเรามาด้วย แต่เราห้ามไปต่อยพรรคพวกนะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ พรรคพวกมันจะไม่ครบ ใช่ เคยมีพรรคพวกไม่ครบ เพราะว่าเราไป ต่อยนะคะ ไปต่อยพรรคพวก งั้นเร็ว ความเร็วมันบังเกิดขึ้นแล้ว อุ๊ย ทุกคนรถพัง เอาแล้วไงรถพัง อันนี้ก็ยังวิ่งไล่เราไม่หยุดเลย เอาแล้วไง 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 อ๋อ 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 เฮ้ย ทุกคนไม่ได้ยินพอดี ต่อยให้หน่อย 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมาก แล้วเรามาชวนพ่ออีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราต่อยด้วย ตุย เดี๋ยวเราขอวาร์ปก่อนนะคะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้ว เราก็ต้องไปที่โรงเรียนด่วนเลย เพื่อไปช่วยพรรคพวกเรานะคะ เดี๋ยวพรรคพวกเราตุยก่อน ใช่พรรคพวกเราตุยก่อน เพราะมันมีแค่หนึ่งตัว ไม่นะพรรคพวกเรา มาใส่ ฉันไม่สน ไม่สน ไม่สน ไปแล้วทุกคน ไปเพิ่มเลือด ใช่ไปเพิ่มเลือด ได้แล้ว แต่เราก็ต้องเอาเงินจากที่บ้านแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ พวกเราอะ พวกเรา โอ้ย พวกเราแต่ค่อยสน ส่วนนี้ก่อน และตัวสีทองช้ามาก ถึงนี่เอง เนี่ย เห็นไหมทุกคน ทุกคนลองสังเกตบนแผ่นนี่ทั้งหมดเลย ทุกคนเห็นสีน้ำเงิน ดูเลย อยู่ตรงนั้นเอง ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมก็อย่าไปคิดมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ มันจะเป็นกลมๆ เรารับทำงาน ตอนนี้เราต้องรีบนะคะ ก่อนที่สีทองจะมาบุกเราก่อน ยังเหลืออีกเยอะเลย ใช่ คนยังเหลืออีกเยอะเลย แต่เราก็ควรต้องรีบนะคะ เพราะเราต้องจัดการตัวนึงให้เสร็จก่อน เอาไหนว่าให้เสร็จก่อน แล้วก็นอกบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เราค่อยไป ใช่ งานใกล้เสร็จแล้ว ใช่งานใกล้เสร็จแล้ว ก็แค่บนหลังคาแล้วก็ลงมา ยังไม่ออกอีก แต่เราทำอะไรไม่รู้ ต่อยสีขาวเสร็จเดี๋ยวเราไปหาอันตัวสีทองคน ตอนนี้เราต้องเอาตัวสีขาวให้ได้ก่อน ตอนนี้นักมวยเราตุยหมดแล้ว มั้ง นักมวยเราตุยหมดแล้วมั้ง ทุกคนตอนนี้แบบว่า ไม่นะต่อยกันเองแล้ว เราไปที่โรงพยาบาลกันนะคน มันจะไม่เสร็จสักที มันไม่เสร็จแน่เลยเราจะลองใช้เท้าวิ่งตลอดทางดูสิ ว้ามาถึงตรงนี้แล้วจะทำไง จะวิ่งไปถึงหรือเปล่า วิ่งทันไหมเนี่ยเรา ความเร็วมันก็ได้ระดับนี้แล้วควร เนี่ยแล้วก็ต้องวิ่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 ง กว่าจะถึง อีกไกลเลยแหละเร็วๆ speed speed วิดเวอร์ทุกคน ไม่นะนักมวยเรา เออ เออเออ เออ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  เฮ้ยตอนนี้เราต้องโดด ไม่ถ้านักมวยตุยเราก็จะใช้ตำรวจช่วยนะคะตำรวจช่วย เออเอ้ยเนาะ เราก็ต้องวาร์ป โอเคนะตอนนี้เราก็ต้องวาร์ปมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่มีคำต้องนะคน ตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วทุกคน มันไม่จบไม่สิ้นสักทีใช่มันไม่จบสักที เราจะทำการ มันไม่จบไม่ยอมจบ เอ้ยไม่ใช่สิ สถานีตำรวจนี่ เหลืออีกไกลเลยแหละ เราไปชวนพรรคพวกเอ้ยไม่ใช่สิ นี่ นี่ เอ้า ทุกคนเรารู้แล้วนะการให้ก็คือกิฟต์ นี่สมอ ไม่เอากดอะไรหรือเปล่า ทำไมปฏิเสธอ่ะ อันนี้ก็กด จะขับรถหนีเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ให้บอยช่วยสิ บอยบอย โอเคไปแต่โกรธนะทุกคน อย่างนี้เราก็คงต้องอุ้ม แล้วก็ไปเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ ตำรวจกวดเราไม่ยอมไปทุกคน เฮ้ย ตำรวจกดเราไม่ยอมไปด้วยทำไง ก็ไปง้อก็ไม่ได้จริง เฮ้อ มาถึงสถานการณ์แล้ว ไปได้อยู่ มันหนักขึ้นไปอีกอ่ะโอ้ นี่ โอ้โห คนดูสถานการณ์ไม่ ตุยแล้ว โอเค เราไปหาผีโครงกระดูกกัน โครงกระดูกโครงกระดูก อยู่ยังอยู่ หวัดดียังอยู่ยังอยู่ใช่ไหมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลคนไข้สะอาด อยู่ไหน เฉียดมาก โอเคอยู่ทางนั้นเร็วๆ ไม่สนใจอ่ะ เออมาสิมาสิ เข้าไปในนั้นทำไมออกมา ลงนี่ ลงนี่ลงนี่จะกระโดดไหม โอเคไม่เป็นไร เราสิบบอยมา ใครไม่รู้อ่ะ เออบอยแหละ บอยมานี่ เออมันคือน้ำ เออมา ปล่อย เออเอาแล้ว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  เออนั่นไงตุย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  เราขอไปชุบชีวิตบอยไหม เอา นักมวยเออนักมวย มวย ช่วยสกัดให้หน่อย ปล่อยเลย เออ ช่วยสกัดไว้ได้ ไม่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 นะ โอ้ยกี่ทีแล้วเนี่ยอ๋อ11ปิดคลิปได้แล้วสำหรับวันนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อาจจะไม่หมดก็ไม่เป็นไรบ๊ายบาย